ฟังหินโป่งปูย่าคู่ผลเยอะละง่อมเสียงตีมวนยินย่ามเสา สุริโยขึ้นแสงทองแจ่งซองพี่น้องเอ้ยเบยเบิกฝ่าแดงหล่อมเหลื่อมเขาหอดมือเสาวันใหม่มาถึง ฟุ้งหมูสังโฆข้องเครื่องทรงทะลงเอดูเลืองเหลื่อมแว่ว่าวาดของข้องพระพุทธเจ้าสงวนไว้บ่ว่าง ถึงเมื่อยามหุงเสาเที่ยวโผดฟุ้งสัตว์ภิกขาจารจรเที่ยวไปตามบ้านเอาแต่ศรัทธาเสือตามใจเขาสิใส่ขั้นผู้ใดอยากขึ้นเมืองฝ่าหากสิท่าน หยาบหยาบหยายฟุ้งหมู่ญาคู่เนคขมะจารีเนคขมะจารินีออกหลับท่านยามเสา พี่น้องเอ้ยเข้ามาพากันเขาทำบุญตักบาตรปาริวาสทรงอยู่สู้คำศาสนามาหักษาศีลสางภาวนานำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ขั้นผู้ใดอยากขึ้นเมืองฝ่าให้มันทำให้มันทำครัวความสงสารให้หม่อมฟังหวังนิพพานใจใจ ปานนั่นจังเผื่อพ่อ เฮามาหักษาศีลสางภาวนานำเพิ่นขั้นผู้ใดอยากขึ้นเมืองฝ่าให้มันทำให้พากันทำครัวขวมสงสารให้หม่อมฝังหวังนิพพานใจใจปานนั่นจังเผื่อพ่อให้เจ้าคิดต่อไหวหีดหอมทางเที่ยว ทางไปนี่ละพานใหญ่ยาวข้าวกวางอันว่าหนทางเขานี่ละพานผลโศกข้าวหนาผุนหักยั่งกวางกลัวหลังพี่น้องเอ้ย พ่อแม่อ้ายน้องที่ฮักแพงสู่ขุสุคน ถ้อยคำสำนวนกรของอีสานบ้านเฮาพร้อมทั้งเสียงแคนลายใหญ่ ดังอ้อยอิงก้องกังวานมาพร้อมกับภาพอันสวยสดงดงามประทับตาตรึงใจ บนพื้นแผ่นดินไทยอันงดงามและก็สงบร่มเย็นโดยอำนาจแห่งพุทธธรรม ได้เวลายามเช้าแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าเจ้าหัวจั่วน้อยปวงหมู่ญาคู่ พากันออกภิกขาจารโคจรละข้ามตามหมู่บ้านภิกขาจารขอทานบิณฑบาต แล้วแต่ผู้ใดสิใส่ให้แล้วภาพจังสี่ กำลังสิหมดไป หมดไปในสังคมของมนุษยชาติเฮา แต่ก่อนนั้นบ้านเก่าเมืองเดิมชมพูทวีปประเทศอินเดีย ยามมื้อเช้าก็สิเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเหล่าสมณะสากยบุตรห่มผ้าสีเหลืองอ่อนสีฝาดมน ออกไปเที่ยวขอทานสงบสงเงียม คอยไปคอยมาเยืองสายง่ายขัวขู่เหยียดกลมเงยนุ่งสบงทรงจีวรอุ้มบาทผาดสังฆาสง่างามตะงบเยือกเย็น ชาวพระตะอินเดียแต่โบราณได้พอได้เห็นก็ให้เกิดความสุขสงบห่มเย็นในจิตในใจ เพิ่นจึงเอิ้นบุคคลเหล่านี้ว่าปุญญเขตตังอนุตตลัง เนื้อหน้าบุญอันสูงสุดบ่มีอีหยังสิดีงามกว่าที่เอิ้นว่าเนื้อหน้าบุญนั้น ก็คือบอนที่สวานเพาะกาพันธุ์แห่งคุณงามความดีบอนเห็นแล้วเกิดความสุขสงบเยือกเย็นในจิตในใจ ก็ให้เกิดความคิดดีงามแนวทางสร้างสรรค์เห็นแล้วจิตใจสงบห่มเย็นคือหอดผู้ตายเสียดายผู้ยั่งอยากสร้างน้ำทำบุญ เห็นจัวน้อยๆเดินไปอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตนอุ้มบาตรไปนั่น พ่อแม่ได้เห็นก็ดีมกดีใจคิดอยากให้ลูกเป็นจังสี่เด้นุนตา นิพพุตานุนสามาตานิพพุตานุนสาปิตาลูกผู้ใดน้อพ่อคือสิเย็นใจลูกแม่ใดเด้แม่คือสิเย็นใจหน่อยๆมิลินมิลินออกบิณฑบาตนำผู้ใหญ่ เห็นแล้วเกิดความ รู้สึกสงบเย็นจิตเย็นใจ ความคิดอันนั้นกำลังไหลออกมาซึ่งคุณงามความดีคิดดี เว้าดีอยากทำดี อันนั้นแล้วเพิ่นเอิ้นว่าเนื้อหน้าบุญบ่หลั่งไหลงอกงามออกมาซึ่งคุณงามความดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ภาพอันนั้นได้หมดสิ้นไปจากประเทศอินเดียและประเทศต่างๆเหลือหน่อยลง หน่อยลง ก็เหลือประเทศไทยเฮานี่แน่ประเทศศรีลังกาเกาะน้อยๆแน่ประเทศพม่าก็เข็นขาเบียดเบียนกันอยู่หาความสงบความเย็นบ่ได้ ประเทศลาวที่น้องเฮานี่ก็ อ่อนแอหลายแล้วตกเตื่อยหลายศาสนา คือจังต้นโพใหญ่ลมพัดใบวือ วือฝนบ่ตกห่ำน้ำเทิงฟ้าน้ำใต้ดินบ่ได้หลั่งไหลเข้าไปจักมื้อใดแล้วสิล่มโค่นลง เจ้าผู้โสรสาสันมหาพรหมเพียงผากข่อยเอ้ยใสสองเฮืองหอดฝ่าถ้ำพระเจ้าส่องแสง แสงไฟสว่างตาแสงปัญญาสว่างใจแสงธรรมสว่างใจแสงไฟสว่างตาพ่อแม่อ้ายน้องที่ฮักแพงเอ้ย พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือแสงสว่างจ้าทางจิตทางใจ ยามใดเฮาห่างไกลแสงธรรมมื้อนั้นความมืดมนก็เกิดขึ้นอนธการใหญ่โตก็เกิดขึ้นในจิตในใจ ยามใดเฮาได้อยู่ใกล้กับศีลกับธรรมอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์อยู่ใกล้วัดใกล้ว่าใกล้พระสงฆ์องค์เจ้าได้ยิน เสียงเพิ่นเว้าสีแจงแถลงไขเอิ้นให้ลุกปลุกให้ตื่นก็ เฮ็ดให้เฮาสว่างไสวฮู้จักบาปบุญคุณโทษเจ้าผู้โสรสสันมหาพรหมเพียงภาคข่อยเอ้ยเพิ่นว่า ใสส่องมือเยื่องหอดฟ้าถ้ำพระเจ้าส่องแสง